ถ้าเกิดว่ารู้ก่อนในวันนั้นว่ากระสุนแก๊สน้ำตาบินมาทำให้เราตาบอดก็ยังจะเลือกยืนอยู่ที่เดิมผมคงไม่ขอเปลี่ยนอะไรที่เกิดขึ้นในชีวิตผมเลยสักอย่างผมทำแล้วครอบครัวได้รับผลกระทบแล้วก็ตัดสายสัมพันธ์ตรงนั้นกันซะจะได้ไม่มีใครก้าวก่ายสิทธิ์ในการเรียกร้องประชาธิปไตยของกันและกันด้วยวันนี้ผมมาไกลเกินกว่าที่จะหยุดอะไรก็หยุดตัวเองไม่ได้แล้วเพราะว่าถ้าไม่ทำแน่ชัดที่สุดคือตาบอดฟรี ตัดขาดกับครอบครัวฟรีจนฟรีอ่ะ สวัสดีครับณัฐธนัตถ์ครับเป็นนักเคลื่อนไหวทางการเมืองครับ เราก็เป็นฟันเฟืองหนึ่งที่ช่วยประเทศหรือประชาธิปไตยให้ขับเคลื่อนนะครั้งนึงเคยเป็นนักเคลื่อนไหวเกือบจะได้มาเป็นนักการเมืองเราไปลงสมัครรับเลือกตั้งเป็นสสแล้วก็ไม่ได้แล้วก็พักไปพรรคการเมืองที่เราเคยสังกัดเนี่ยก็ทรยศอุดมการณ์ทรยศประชาชนไปเข้าร่วมกับฝ่ายรัฐบาลที่ตอนหาเสียงไว้บอกว่าจะไม่ทำเลยต้องเลือกยึดตามอุดมการณ์เดิมก็คือพร้อมที่จะทิ้งทุกอย่างกลับมาบนถนนเส้นเดิมจนกว่าเราจะมีประชาธิปไตยที่สมบูรณ์แบบ จุดที่ตัดสินใจให้กลับมาใหม่เนี่ยวันนั้นผมก็ไม่ได้บอกว่าผมจะกลับมาในฐานะไหนแต่ก็คิดไว้ในใจแล้วว่าวันที่กลับมาเนี่ยต้องยืนอยู่กับใครซึ่งก็คือประชาชนแน่นอนเพราะฉะนั้นถามว่าต่างกันไหมว่าบทบาทของการเป็นนักการเมืองในพรรคการเมืองที่ไปลงสมัครรับเลือกตั้งหรือว่านักการเมืองที่ลงมาจัดอีเวนต์ชุมนุมประท้วงบนถนนกับประชาชนเนี่ยผมมองว่าไม่ต่าง ถ้าเราจะมองหาปัญหาว่าทำไมต้องออกมาเคลื่อนไหวเราพูดกันวันนี้หรือทั้งอาทิตย์หรือเดือนหน้ามันก็ไม่จบ <laughs> เพราะเพราะสิ่งที่รัฐบาลทำแล้วย่ำแย่เนี่ยมันมีอยู่เยอะมากแต่คือสุดท้ายแล้วเนี่ยเราต้องไปมองดูที่ต้นต้นตอของปัญหาต้นตอมันคืออะไรมันคือโครงสร้างอำนาจที่ผิดเพี้ยนและไม่เป็นประชาธิปไตยมันคืออำนาจที่หลอกลวงประชาชนว่าเนี่ยคืออำนาจของประชาชนแล้วจริงๆแล้วมันไม่ใช่สุดท้ายแล้วอ่ะมันเป็นโครงสร้างอำนาจที่ผลประโยชน์เป็นหลัก ผลประโยชน์เป็นนายของนักการเมืองและนักธุรกิจและนายทุนทำให้ประชาชนเนี่ยกลายเป็นเหยื่อของสิ่งสิ่งนั้นมาเสมอในการเมืองแบบเก่าเนี่ยคือเรียกได้ว่าใช้ประโยชน์จากเสียงของประชาชนเพื่อไปแสวงหาอำนาจด้วยของให้ตัวเองและพวกพ้องเราคาราคาซังอยู่กับปัญหาพวกนี้มามานานหลายสิบปี จริงๆมันทำให้ตัดสินใจไม่ยากนะ <laughs> ที่ที่ที่จะออกมาเคลื่อนไหวเพราะว่าคือทำไม่ทำเนี่ยชีวิตได้ผลกระทบโดนมีผลกระทบอยู่แล้วหลายๆคำถามก็มักจะพุ่งไปที่ว่าคนที่เป็นเจ้าของธุรกิจหรือคนที่อยู่ในครอบครัวที่เป็นนักธุรกิจเนี่ยมีผลกระทบมากกว่าคนอื่นไหมคือถ้าเรามองว่าโอเคถ้าเราเสียโอกาสทางการค้าเนี่ยแน่นอนมันอาจจะฟังดูเยอะแต่ถามว่า เรายังขับรถคันเดิมยังอยู่บ้านหลังเดิมยังมีข้าวกินทุกมื้อและเรายังสามารถที่จะจ่ายค่าใช้จ่ายเราต่อวันต่อเดือนเนี่ยได้เหมือนเดิมไหมมันก็ยังได้เหมือนเดิมไม่เหมือนกับคนที่เป็นมนุษย์เงินเดือนหรือหาเช้ากินค่ำที่ ต้องกังวลแทบจะทุกวันว่าวันนี้เราจะมีข้าวกินไหมผลกระทบมันเทียบกันไม่ได้ครับเพราะฉะนั้นเราพร้อมที่จะเสี่ยงได้แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นคือผมเองเนี่ยก็ไม่ได้มีส่วนร่วมเกี่ยวกับธุรกิจที่ครอบครัวเป็นเจ้าของผมเองก็เป็นเป็นนักลงทุนส่วนตัวผมทำแล้วครอบครัวได้รับผลกระทบเราก็เลยเสนอทางออกให้ง่ายๆได้ไหมไม่ไม่งั้นเราก็เราก็ตัด สายสัมพันธ์ตรงนั้นกันซะจะได้ไม่มีใครได้ผลกระทบจากตรงนี้แล้วก็ไม่มีใครริดรอนสิทธิ์ก้าวก่ายสิทธิ์ในการเรียกร้องประชาธิปไตยของกันและกันด้วยวันนี้เราทำอะไรเราไม่เสียใจแล้วแหละทุกอย่างที่เกิดขึ้นกับผมเนี่ยไม่ว่าจะเป็นดวงตาที่สูญเสียการมองเห็นหรืออะไรเนี่ยถ้าให้เลือกทำอีกทีก็จะทำเหมือนเดิมถ้าเกิดว่ารู้ก่อนในวันนั้นว่าจุดที่เรายืนเนี่ยเสี้ยววินาทีนั้นเนี่ยจะมีกระสุนแก๊สน้ำตาบินมาทำให้เราตาบอดเนี่ยถ้ารู้ก่อนเนี่ยเผลอๆก็ยังจะเลือกยืนอยู่ที่เดิมแล้วก็แล้วก็รับแรงปะทะนั้นไปผมผมคงไม่ขอเปลี่ยนอะไรที่เกิดขึ้นในชีวิตผมเลยสักอย่าง ถามว่าคุ้มไหมก็คือต้องไปมองที่เส้นชัยถ้าทำสำเร็จคุ้มแน่นอนเพราะถ้าทำสำเร็จเขาจะเข้าใจสิ่งที่จะทำถ้าทำไม่สำเร็จก็คงไม่สำคัญอีกต่อไปว่าคุ้มหรือไม่คุ้มเพราะวันนั้นไม่รู้จะมีชีวิตหรืออิสรภาพอยู่ไหม <laughs> เวลาพูดถึงสสคนนั้นเนี่ยผมหัวเราะทุกที <laughs> จริงๆเขามีชื่อเสียงมากอยู่แล้วนะคือคือสื่อก็สนใจเขาคือเขาเขามี headline ทุกวันผมผมไม่ได้ไปให้แสงอะไรเขาหรอกดีไม่ดีก็แล้วแต่เขาต่อให้ไม่ได้เป็นเขาที่ตั้งคำถามผมก็พร้อมพิสูจน์คือเรารู้ว่าเราบอดจริงแน่ๆเนี่ยเงินล้านหนึ่งที่เอาไปบริจาคให้ประชาชนมันไม่ใช่เงินน้อยๆต่อให้มีโอกาสประมาณแบบน้อยกว่า หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ที่จะได้เงินเขาจริงๆอ่ะเราก็ทำเพราะว่าถ้าเกิดว่ามันได้ขึ้นมาจริงๆประชาชนได้ประโยชน์แต่ถามว่าเพื่อนเล่นไม่เพื่อนเล่นไหมหรือว่าจะเล่นตลกไหมเนี่ยคือมันก็ไม่ใช่เรื่องของผมคือสุดท้ายแล้วประชาชนก็มองเขาเป็นตัวตลกอยู่ดี เส้นชัยที่ต้องการเนี่ยแน่นอนคือก็สอดคล้องกับข้อเรียกร้องสามข้อของฝ่ายประชาธิปไตยวันนี้ผมมาไกลเกินกว่าที่จะหยุดอะไรก็หยุดตัวเองไม่ได้แล้วเพราะว่าถ้าไม่ทำ แน่ชัดที่สุดคือตาบอดฟรีตัดขาดกับครอบครัวฟรีจนฟรีอ่ะมันไม่หยุดไม่ได้แล้วมันต้องไปให้สุดอ่ะสำหรับเพื่อนๆทุกคนนะครับผมยืนยันว่าการต่อสู้ครั้งนี้เนี่ยคือทุกคนรู้ว่ามันไม่ง่ายแล้วต้องอาจจะต้องแลกมาด้วยอะไรหลายๆอย่างผมไม่อยากให้ใครแลกผมยืนยันอย่างที่สุดว่าสันติวิธีเท่านั้นที่จะทำให้เราได้รับชัยชนะสันติวิธีเท่านั้นที่ผู้ถืออำนาจปลายกระบอกปืนเนี่ย กลัวสิ่งนี้คือเป็นอาวุธทำลายล้างเผด็จการที่น่ากลัวที่สุดที่เขากลัวคือก็แน่นอนก็คือหวังว่าเราจะสามารถนำคบเพลิงแห่งความหวังเนี่ยข้ามเส้นชัยไปสู่ชัยชนะของประชาชนได้หรือถ้าไม่ได้เนี่ย ก็ต้องส่งต่อไปถึงคนที่นำมันไปสู่เส้นชัยได้ซึ่งก็คือประชาธิปไตยที่สมบูรณ์แบบสังคมที่เป็นประชาธิปไตยที่สมบูรณ์แบบแล้วก็อำนาจที่เป็นของประชาชนอย่างสมบูรณ์แบบ ยังบอกว่าคือชัยชนะของประชาชนที่แท้จริง